อืม อันนี้คือเริ่มต้นต้นตลาดเช้าอันนี้เขาจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ เนี่ยนะ เดินด้วยกัน
มันก็จะลมเย็น
แต่ตรงนั้นเขามีร้านโจ๊กหมู
เราอ่ะค่อยค่อยออก
รอบนี้นะคะ
อ๋อดีจัง อ่ามีงานเดือนสิบด้วย ชุมชนแฟลตคลองจันทร์
ทำบุญประเพณีศาสตร์เดือนสิบของแฟลตคลองจั่นเรานะครับซึ่งเราจัดทุกปีนะครับ
อ่า
วันนี้ก็ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยานะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ
อ่าแฟลตคลองจั่นที่กรุงเทพเนาะบางกะปิ
ไม่ได้กลับใต้ก็ขอเรียนเชิญ ที่กรุงเทพนะครับบางกะปิครับผมขอบคุณนะครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณนะคะอนุโมทนาบุญนะคะพี่
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ โอ้ขนมลาโอ้นี่ขนมลาเนี่ย จะเอาไหมจ๊ะลองชิมดูไหมล่ะ มี อันนี้วางตามนี้เลยใช่ไหมคะหมูฝอยเนี่ยช็อกโกแลต อ่ะ อ๋อของคุณป้าตรงนี้เปล่าโอ้หลายวันแล้วเนาะ สองลูกใช่ไหมเอาเอาเห็ดหอมเนี่ยเห็ดหอมอร่อย
สองลูกค่ะ
อ่าพอดีเลยเอาอันนั้นเลยค่ะ
สดๆใหม่ๆไม่มีค้างค่ะ
อืม
ทำวันต่อวัน
แต่อร่อยจริงเพราะว่าหนูกินหลายครั้งละ
ค่ะ ค่ะอร่อยมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำใหม่ๆสดๆ
เอา เมกาโน่ร้อนหนึ่งเย็นหนึ่งอันนี้ นี่ไงถ่ายอยู่มาได้เลยเทได้เลยเดี๋ยวหนูไปตักเอง